สวัสดี เอฟ ซี นะครับคลิปนี้ก็ได้คลิป เจ ดี มาจากช่องนะครับ ซ่อมมอเตอร์ไซค์สไตล์ช่างมันนอกครับหรืออาจารย์ขวัญของเรานั่นเองครับก็ แกก็ส่ง วิดีโอมาให้ผมดูนะครับก็ปัญหาครับ Fiore นะครับหรือว่าจะเป็นตระกูลยามาฮ่าแหละยามาฮ่าปีเก่าๆหน่อยอ่ะหรือว่าที่มันมี ชุดจุดเชื่อมต่อสายไฟนะครับมันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่มักจะเจอปัญหาคือ จะมีลูกเต๋านะครับเชื่อมต่อจุดสายไฟเมนนะครับจุดนี้เนี่ยเห็นไหมจะมีปลั๊กขาวๆอยู่จุดนี้นะครับถ้าเกิดอาการหลวม ไฟก็จะไม่มาทั้งคันนะครับก็งมกันตาเหลือกเหมือนกันครับสุดท้ายแล้วมันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย เพื่อนๆสังเกตเลยดูตรงนี้ หลายคันเลยยามาฮ่าตระกูลยามาฮ่าแต่ใน Honda มันมักไม่ค่อยมีหรอกตรงนี้มันจะเป็นปลั๊กเสียบไว้ครับเพื่อเชื่อมต่อสายไฟถึงกันเองไม่มีอะไรมากเลยแค่ สายไฟมาเชื่อมกันตรงนี้แล้วมันจะมีปลั๊กเสียบอยู่ไอ้ปลั๊กเสียบตรงนี้นานๆไปร้อนนะพลาสติกมันจะกรอบกรอบเสร็จแล้วก็จะเหลือแค่ทองเหลืองทองเหลืองก็จะมีขี้เกลือเห็นไหมจะเป็นเห็นไหมปลั๊กลูกเต๋าสี่แฉกเงี้ยสี่พินอย่างเงี้ยเชื่อมต่อถึงกันหมดเลยเสียบเข้าไปครับ ถ้าเสียบขึ้นไปแล้วฟังสังเกตนะครับปั๊มติ๊กก็จะดังครับคือไฟผ่านแล้วโอเคก็ให้ทำการนะครับทำความสะอาดนะครับหรือว่าใครอยาก แบบลูกทุ่งเลยนะครับตัดตรงนี้ทิ้งไปเลยเนี่ยแล้วจะมีสายไฟโผล่ขึ้นมาจะบัดกีจะเชื่อมยังไงก็ได้เห็นไหมอันนี้คือไฟท้ายออกเห็นไหมเวลาเชื่อมไปแล้ว อ่าเชื่อมไปแล้วเวลา แย่เข้าไฟก็จะออกคือไฟผ่านปกติครับอ่าวิธีแก้ไขง่ายคือเพื่อนๆตัดทิ้งไปเลยครับลูกเต๋าขั้วขั้วแจ็คตรงนี้ตัดทิ้งไปเลยแล้วก็อ่าปอกสายไฟใหม่เนี่ยที่มันแม้ด้วยกันเนี่ยแล้วก็มัดรวมกันไปเลยนะครับหรือว่าใครจะบัดกีจะย้ำแห่งปลาก็ได้ครับแบบนี้คือถอดทิ้งนี่เลยเพราะว่าอนาคตมันก็ไม่แน่นนะครับ ก็วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นกันไปนะครับก็ขอบคุณนะครับอาจารย์ขวัญของเราครับที่ส่งคลิปวิดีโอมาให้เรานะครับ